ความคืบหน้าคดีสองพ่อลูกควงอาวุธปืนบุกยิงเพื่อนบ้านได้รับบาดเจ็บสาหัสถึงหน้าบ้านเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาภายในซอย 5 ถนนรัตการเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ทำให้นายวินัยหนุดทองอายุ 37 ปีหรือบังในพ่อค้าน้ำกะทิบาดเจ็บสาหัสถูกยิงด้วยอาวุธปืน 9 มม 1 นัดเข้าที่บริเวณกลางหลังจากที่กระหน่ำยิงทั้งหมด 4 นัดส่วนสองพ่อลูกพร้อมกับพวกอีกหนึ่งคนได้ปิดบ้านหลบหนีไปตั้งแต่เมื่อคืนนี้ล่าสุดความคืบหน้าในทางคดีในวันนี้ทางทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาเราไปติดตามมาให้ได้ชมกันครับโดยทางพนักงานสอบสวนสภ.หาดใหญ่กำลังอยู่ระหว่างการสอบสวนและรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อเตรียมออกหมายจับกลุ่มผู้ก่อเหตุแล้วซึ่งจากการสอบสวนในเบื้องต้นพบว่ามี3คนประกอบด้วยบังเต็บอายุประมาณ60ปีคนยิงนายสอนอายุประมาณ30ปีลูกชายและพวกที่มาด้วยกันอีก1คนเบื้องต้นทางพนักงานสอบสวนได้ตั้งข้อหาดำเนินคดี2ข้อหาคือร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นและร่วมกันมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองและจากการลงพื้นที่ไปที่บ้านสองพ่อลูกซึ่งอยู่คนละซอยกับที่เกิดเหตุพบว่าได้หลบหนีไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วโดยทางตำรวจชุดสืบสวนกำลังอยู่ระหว่างการติดตามหาเบาะแสเพื่อจับกุมและประสานญาติให้ติดต่อเข้ามอบตัวแต่โดยดีส่วนความคืบหน้าอาการของนายวินัยญาติบอกว่าตอนนี้ยังไม่พ้นขีดอันตรายโดยถูกยิงเข้าบริเวณหลังกระดูกหักกระสุนฝังในแพทย์ยังไม่สามารถผ่าตัดเอาหัวกระสุนออกได้เพราะมีภาวะแทรกซ้อนอย่างอื่นกลัวว่าจะไม่ปลอดภัยโดยในวันนี้ต้องดูอาการอย่างละเอียดอีกครั้งว่าจะสามารถผ่าตัดได้หรือไม่และเมื่อช่วงเช้าของวันนี้ทางทีมงานสพ Lifestyleสงขลาได้ลงพื้นที่ไปติดตามบรรยากาศที่จุดเกิดเหตุภายในซอย 5 รัตการอีกครั้งซึ่งพบกับญาติพี่น้องของนายวินัยคนเจ็บยังอยู่ในความตกใจและเป็นห่วงนายวินัยที่ถูกยิงโดยนายวิโรจน์หนุดทองอายุ 60 ปีซึ่งเป็นพ่อบอกว่าสาเหตุมาจากเรื่องเดียวคือเรื่องที่ลูกชายไปต่อว่าและตักเตือนลูกชายของนายเต็บคนยิงที่ชอบมามั่วสุมข้างบ้านในตอนดึกๆทำให้อีกฝ่ายไม่พอใจโดยในคืนเกิดเหตุลูกชายซึ่งมีอาชีพคั้นน้ำกะทิขายได้นำน้ำกะทิไปส่งให้กับลูกค้าภายในซอย 3 รัตการและผ่านหน้าบ้านของสองพ่อลูกโดยพ่อได้ใช้อาวุธปืนกวักมือเรียกให้หยุดและตวาดใส่เสียงดังลั่นซอยก่อนที่จะเดินมากับลูกชายและพวกอีกหนึ่งคนตามมาที่บ้านและกระหน่ำยิงโดยตนต้องการให้ตำรวจเร่งติดตามจับกุมผู้ก่อเหตุทั้ง3คนโดยเร็วที่สุดเพราะลงมืออย่างอุกอาจ
เราเยี่ยตำรวจได้ ให้จับในกระดำเนินคดีให้เอาไว้ตั้งท้องคนเนี่ย
ให้เขาจับอะไร ครับ
ตั้งท้องคนอะไรใช่ไหม
แล้วถึงอันนี้ไม่ถึงไม่ได้ไปแจ้งความนะ
มีจะโทรซ้ำอยู่เลย
คือต่างมัดนั่นเลยใช่ไหม
ต้องแจ้งความ
ถ้าที่มารวมกันนะได้ที่มารวมกันนะ
ต้องแจ้งความ
ไปมารวมมาเอาหมดนะ
นั่นเมียนไปแจ้งความเลยเด็กเดียวเนี่ยเพิ่งไว้เด็กเดียวนี่
ไม่เกี่ยวไปแจ้งเลยใช่ไหม
ที่หน้าบ้าน
ไอ้ลูกค้าไม่ได้ยินเพลงอยู่บ้าน
คือกับมันมาเนี่ยมาบ้านฝั่งเดียวกับยิงดอกเลยกับมาไอ้กระข้าวไอ้มันยิงดอกเลย กับมันมาบ้านไหนไหน ลูกโลดมาบ้านมาถึงนั่งตรงนั้นเดี๋ยวใจมันตามมายิง
เป็นนกวักกับปืนเลย
วักกับปืนในบ้านมัน
เดี๋ยวบ้านหน้าบ้านนั่นนะวักกับปืนโอ้ถึงกับฝนนี่มาถึงบ้านก็ตามมัน
มาถึงมาตามมายิงที่บ้าน
เขา เมาเขาได้อยู่ไหมตอนนี้
ไม่
ไม่
ปกติ
ตา
คนก็หนักเลง
นูได้กันไหมนี่
ไม่รู้เดี๋ยวมึงไป
ปกติ ก็
ด้านนางกอลิยะหนุดทองอายุ 60 ปีแม่ของนายวินัยบอกว่าหลังลูกชายถูกยิงได้วิ่งหนีตายร้องบอกว่าถูกยิงและมาทรุดตัวล้มลงตรงหน้าบ้านตนซึ่งอยู่ห่างกันราว 10 เมตรเลือดไหลอาบร่างเมื่อเห็นสภาพลูกชายทำอะไรไม่ถูกด้วยความสงสารและเพื่อนบ้านได้ช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลและนั่นก็คือความคืบหน้าล่าสุดของคดีนี้
คือตอนนั้นว่าการเห็นเหตุการณ์มาตอนที่ลุกมา
เห็นตอนนี้มันวิ่งมาลูกมันว่าไม่เห็น
เห็นแต่วิ่งแล้วก็ว่าเปลือกครับ
มันวิ่งมันบอกว่ามันถูกยิง มันวิ่งมันว่าไม่รู้ว่าถูกยิงเลยเพราะไม่เห็นในข้างหน้า
ครับ
พอมันล้างอันละอันล้างอายเดือด ล้างว่าเม็ดเดียวยังผ่อนตัวเองเรากลางล้างคือ
มาเล่นตรงเนี้ยนะ
มันไม่ล้นตั้งยืนแต่มันสุดลงบนรถตัว อันเลยเรียกไอ้พวกงูพายโรงพยาบาลแบบเดียวนั้น
ว่านี่จะผมโคตร